อย่าเลยมันค่ะ
หน้าใหม่อะไร
อ้าว
ขอบคุณ
<laughs>
ไง
หน้าใหม่ใครวะ
ไม่อยากคุยกับโบอยากคุยกับเบิ้ม
อ๋อโอเคนะคะอ่ะ
สวยเลย
สวยมาก
อ่ะวันนี้มาเปิด
ไม่ขอถามน้องเราแป๊บนึงนะเรากล้าใส่ชุดนี้ไป Valentine ไหม
กล้า
มีอะไรที่เมลดาไม่กล้า
มันไม่โป๊มันน่ารักมันมีดอกด้วย
มีดอก
นี่แต่น่ารักนะน่ารัก
มีดอก ไม่ได้เต็มว่าดอกไม้
โอเคมันมีดอกไม้ด้วย It's a flower
เออ เออส่ง flower อ่ะเมลดาพูด
เออ
ค่ะ
ถึงวันนี้ Oppo Reno 8
Oppo Reno
ก็สำหรับ Oppo Reno
ก็เป็นเจเดเดี๋ยวลูกค้างง
ค่ะสำหรับ Oppo Reno 8 T 5G นะคะ ก็เป็นกล้องที่ถ่าย portrait สวยมากอยากให้ทุกคนได้ลองซื้อไว้ใช้กันนะคะทุกคนราคาก็จับต้องได้ฮะอุ้ยเสียงแหบ <coughs>
คุณโบเขาเป็นสายถ่ายรูปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะถ่ายสายให้รูปสาย portrait อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าให้เพื่อนๆถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆชอบถ่ายหรือว่าถ่ายหรือชอบให้คนถ่าย
จริงๆถ่ายเองก็ได้ค่ะแต่เพื่อนถ่ายให้น่าจะสบายกว่า
เออ มีทั้งเพื่อนและมีทั้งแฟนที่ถ่ายให้ด้วย
ก็พูดไป
อย่างตัวนี้เป็นยังไงบ้างผลิตภัณฑ์ นั่นเยอะ
ผลิตภัณฑ์
ดียังไงดียังไง
ตัวนี้เหรอคะดีมากค่ะสีสวยถูกใจแน่นอนกล้องดีมากเพราะมีโหมด portrait ทั้ง กล้องหน้าและกล้องหลังค่ะแล้วก็ทุกอย่างคือเป็น 5G ด้วยก็คือบอกเลยว่า up สู่ speed ไปเลยค่ะ
เออ อ่ะฝากซะหน่อยหนึ่งเชิญชวนสำหรับตัวนี้
ฝาก
ถ้าฝากกันตรงๆเลยก็ซื้อเลยมาซื้อเลยตอนนี้เขามีเป็นแบบว่า
เนาะ
pop-up ขึ้นมาให้นะคะก็อยากให้มามีจับจองกันเป็นเจ้าของนะคะ Oppo
ราคาดีด้วย
Reno 8 G5 Oppo Reno 8 T 5G ค่ะราคาดีด้วยใช่มีโปรเลยต้องมีละ
เออ
ในเมื่อ Oppo ราคาดีแล้วความรักเราดีเป็นยังไงบ้าง
ดีงาน
นี่2 ปีแล้วจะหึงอะไรกันนะ
เก่ง
มัน anniver เท่าไหร่
เออดียิ่งกว่า
นี่มัน2 ปีแล้วใช่ไหม
anniver เท่าไหร่
พี่อย่าถามคำถามแบบนี้เลย
เพราะว่าหนูก็ไม่จำ อ้าว
ถามเขา
ไม่อ้าวแล้วไม่ได้ตกลงกันเหรอว่าหนึ่งหรือสองอันนี้
เออ
ไม่เราไม่ได้ตกลงเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้
เขียนว่าอะไรดีให้พี่ๆเขียนข่าวว่าอะไรดี
เป็นวันครบรอบ
ครบรอบอะไรดี
Happy Anniversary ในความรักเอยเตยหอมค่ะแล้วก็
โอ้นะเล็ก
เขียนแคปชั่นให้แล้วเนี่ย
อ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับการ anniver ในครั้งนี้มีอะไรพิเศษไหมจ๊ะ
ก็จริงๆไม่ได้พิเศษอะไรมากมายค่ะแค่แบบหาเวลามาเจอกันบ้างแล้วก็ทานข้าวด้วยกันแล้วก็
แป๊บนึงอันนี้บอกใครบอกอเล็กหรือบอกพี่
บอกอเล็กว่า เจอกันบ้างนะ
เอ้ย
เออ
ไม่ได้มีของขวัญพิเศษอะไร
ไม่เจอเลย
เออมีอะไรให้กันไหมล่ะอ่ะ
ให้กันเลยเหรอ
ที่ใส่มาวันนี้มีอะไรของให้มั้ง
อุ๊ยแหวนเยอะเลย
ของเราหมดเลยเหรอของเราหมดเลย
อะไรนะ อ่า
ของเรามัน ของเขามี
คือจะบอกว่า
ซื้อเอง
บ้างไหม
เขาไม่เคยซื้ออะไรให้เลยเหรอ
ไม่เขาเป็นคนปฏิบัติเพราะว่าของพวกนี้เรารู้สึกว่าการที่เขาให้เรามันก็จะเป็นบุญคุณ
เอา
แต่ถ้าเขาให้เราก็ไม่ว่าเราก็ยินดีรับ
แต่มันคือของขวัญสาวแต่อย่ามองมันคือบุญคุณ
อยากได้
ของแทนใจไง
ไม่คือถ้าเขาให้เรามาเราก็ให้กลับเหมือนกันไงให้แบบราคาไหนก็เอาไม่คุยเรื่องฉันแล้วมาเบิ้ม
จะคุยเรื่องเธออยู่
เข้ามาเลยเข้ามาสัมภาษณ์กัน
มาอัปเด
จะคุยเรื่องเธอ
เลยมา
ตหน่อยสิ
อยู่เออ
พี่โบแล้วจริงๆใจเราอยากได้อะไรเป็นของขวัญ
เออ เออ
ครบรอบ
เราก็แค่อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
เจอคนดี หนึ่งบทเพลง
อยากเจอคนจริงใจแล้วมีไหมแถวนี้
ใจ มีไหมครับ
อ่ะแล้ววันนั้นตกลงว่าให้อะไรเป็นของขวัญครบรอบ
ไม่มีค่ะมีแค่ดอกไม้กับเลี้ยงข้าวกันแค่นั้นใช่
มันวีดวิวกว่าเดิมไหมกว่า
ทำไมลง
หวานกว่าเดิมนะ
แบบวันทั่วๆไปไหมฮะ
ถ้าพูดให้อิจฉาอะไรก็มันก็หวานแหละ
อ่ะถ้าต่ำเหมือนดาราทั่วไปอ่ะ
เออ มันก็เป็นการทานข้าวกันเป็นการพบเจอกันแค่นั้นค่ะ
เอาแบบโบดีกว่า
เอาแบบคนธรรมดาดีกว่าหวานขนาดไหน
พี่
หวานมาก
เออ
เออ
พูดอย่างนี้ได้ไหมความรักของเราไม่มีโปรโมชั่นได้ไหม
อันนี้ไม่กล้าพูดกลัวมันมี ถ้ามันมีโปรโมชั่นขึ้นมาเราก็จะหวั่นใจชำรุดไงเออ
อ๋อวันจะชำรุดอีกแล้ว
มนุษย์ลายหลักเออ
มนุษย์ค้างคาว
ข่าว
ปักปักปัก
คนควรนะ
ตื่นเช้า
สองบทเพลงแล้วนะ
เนี่ยเขาบอกว่าทริปเกาหลีคู่เราก็คือหวานเวอร์มากสุด
สองบทเพลงแล้วนะ
พูดได้เหรอ
พูดได้เลย
พูดได
เรามันเป็นผู้น้อยใครๆก็โยนอะไรมาให้เราทั้งนั้นแหละ
้ เออแล้วจริง
ทุก
แต่เขา
ไหมล่ะ
คนรัก
คิดว่าเราทำได้นะ
แล้วจริงไหมอ่ะ
พี่คู่อื่นเขาก็หวานกัน
เออแต่ทุก
อ่ะ
เออ
คนบอกว่าเธอเดินกุมมือกัน
ตลอด
โอ้โห
เออยังไงอยากแฉใครเพิ่มเติม
คนอื่นไม่กุมมือเลย
ใคร ใครใคร
แห
ใครบ้างใคร
บ้างใครบ้าง
ม
บ้านแกบ้านที่กรม
บ้าง
ใครบ้าง
เออเออ
มือใคร
พี่จะไปถามต่อให้
กูบีบีกูบูบี
อ่ะลองทายลองทายทายให้ทายใคร
บอยปกรณ์
บอยแล้วหนึ่ง
บอยปกรณ์แล้วหนึ่ง
เออ ใช้คำว่ายักหน้าไม่พูดเนาะ
ใครใครใคร
อ่ะ
อาเกตวาเลนทอนแล้ว
แวะ
แก
หนึ่ง
อุ้ยเกต
ไม่ต้อง
จับแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ไม่รู้อันนี้พวกเราก็จะช่วยแบบหาสาวๆให้
อ่
อาเจม
เฮียเขาว่าชอบแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
า
อ่ะเจมส์
เออ
ไอเจมส์อะไร
กุมไหมเจมส์
เจ
เจมส์
กุมไหม
เจอายุแล้วหนึ่ง
อะไร
เออ
มันก็มีบ้างแหละเพราะว่าด้วย
เออ
moment บรรยากาศอะไรมันก็ต้องกุมแหละมือมันแข็งมันหนาว
แล้วเวลาสมาคมแม่บ้านอยู่ด้วยกันทำอะไร
สมัครไปบ้านมา
เรายังไม่อยู่กลุ่มนั้นเรายังไม่ถึงโซนนั้นเขาก็จะแบบว่านุ่งนิ่งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุยกันอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบ
อ๋อ
เออเข้าไปบ้างนิดหน่อยพอเข้าแบบจังหวะได้อะไรเงี้ยเออ
อืม
แต่เขาก็ผู้ใหญ่อ่ะอืมผู้ใหญ่อ่ะ
ก็เลยเน้นอยู่กับคุณอตลอดไป
ใช่
แล้ว Valentine นี้มีความพิเศษไหมครับ
ไม่ต้องจัด
Valentine นี้อะค่ะ
เออ ปีแรกไหมหรือปีที่สอง
ปีที่สอง
ปีนี้ของแม่
ปีสอง
ปีนี้ อ่ะเออ
สองหรือสาม
ปีที่สองปะ
ปีที่สอง
ปีที่สองน่าจะสอง
อเล็กถ่ายละคร
ปีที่แล้วเพิ่งฉลองตรุษจีนไป1 ปี
ใช
สามารถที่อะไรที่จะมอง
่ ใช่ไหมคะ
ที่เขาเอาดอกไม้ไปให้
จำมาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออคนจำได้
โบ
ถ้าเธอจำไม่ เธอได้ช่วยออกมา
หรือว่าทุกวันมันคือความรักมันก็
ความรัก
เฮ้ยจำได้จำได้
เลยต้องแบบ
เออ ที่เขาแบบทรงทั่วไปเลยไปเอาของไปให้เธอ
อ๋อ อ๋ออ๋อแบบตาว่างเปล่า
เออเอาปีนี้มีอะไรพิเศษปี
เออจำได้จำได้
ปีนี้เราเซอร์ไพรส์ไหม
นี้
ก็ คงมีบ้างค่ะคงมีบ้างที่เซอร์ไพรส์แต่ว่าก็
นี่คือซีรีส์นี่มันจะชัด
ให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนอะไรเงี้ย
อีกแล้ว
เออ
เคลียร์คิวยังเคลียร์
จองยัง
คนที่
คิวยัง
จอง
สามคนที่สามด้วยได้ไหม
คนที่สั่ง
ฮะ
คนที่สามด้วยได้ไหม
รู้ได้ไหมนะ สี่ห้าหกรู้ได้ไหม
<laughs> ไม่หรอกมันก็ไม่มีอะไรหรอกที่อาจจะมีดอกไม้ขนมนิดหน่อยพาไปกินข้าวเหมือนเดิมเราไม่ได้แบบว่า
อ่า
มีของขวัญชิ้นใหญ่อะไรให้เพราะว่าเป็นช่วงวัยทำงานทั้งคู่อะไรเงี้ยเออ
ถ้าคิดจะต้องเซอร์ไพรส์อเล็กมันยากไหมคะสำหรับโบ
<laughs> เราเป็นคนชอบโป๊ะ เราจะแบบโป๊ะเลยว่าแบบอยากให้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออมาเบิ้มมา
เออ
มาอัปเดตตาหน่อยเร็ว
เออก็คือไม่
จองยังคะร้านอาหารตอนนี้น่าไม่
หมายถึงตาพี่เบิ้มอ๋อ
คู่เราเพราะว่าน่าจะเต็มช่วงวัน Valentine
อย่างหนูอะไม่รู้ว่าพี่เขาจะจองหรือเปล่าพี่อเล็กจะจองหรือเปล่าแต่ว่าเรา ก็คือโยนให้เขาเลย
อ่ะสมมติถ้าเขาอยากให้เขาจองอะไรแกล้งว่าเราอยากกินอะไรเราเพิ่งพูดไปเดี๋ยวเขา
อะไรก็ได้ที่มีพี่นั่งอยู่ข้าง
ว้าว
เซเว่น
ๆไม่รู้
เออ
นะโมเมมันอาจจะอยากกินอาหารญี่ปุ่นหรือไม่ก็อาจจะกินแบบอาหารฝรั่งหรือไม่ก็ส้มตำไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่านี่ก็อยากกินต้มแซ่บกระดูกอ่อนเหมือนกัน
ในแง่ของโบคือหลายคนจับตามองว่าปีที่แล้วเราร้องเพลงให้เขาปีนี้เราจะมีแต่เพลงเพื่อเขาอีกไหม
มันก็ต้องมีบ้างแหละ แต่เพลงนี้อาจจะไม่ได้แต่งให้เขาหรือว่าแต่งให้เขาหรือเปล่านะเพราะว่าเนื้อยังไม่มาไม่รู้
เออ เธอจะมาทัน14ไหมสาวมาทัน14 คุมไหม
ถ้าเพลงไม่น่าทันแล้วไม่น่าทันแต่น่าจะเป็นหลังค่ะเพลงก็เป็นแนวน่ารักเหมือนเดิมให้คนได้โยกโยกได้เหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงแบบ
อ๋อ เออ
ที่ทุกคนกำลัง in love กันแหละเออหลายๆคนกำลังเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะปลูกดอกรักเออ
ต้นรัก
ปลูกต้นรัก
ต้นรัก
ดอกรักไม่ได้
แต่เดี๋ยวคนรอลุ้นว่าเออเมื่อไหร่จะเอาพี่อะไรเขามาเป็น
พระเอก MV
พระเอก MV
เอาเขาบอกว่าถ้า ให้คู่มาเป็นพระเอก MV ด้วยมันจะแบบเบาะไม่ใช่หรอ
เขาเป็นอาถรรพ์เหรอเป็นนี่เหรอ
ใช่ไหมมันจะเป็น
เธอเป็นอาถรรพ์เหรอเธอเชื่อเรื่องเหล่านี้เนาะใช่ไหม
ปะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
งมงายมาก
ที่มันตัดตรงไหนได้บ้างวะ
งมงายมาก
บอก
งมงายมากไม่เชื่อแต่งมงาย
โบ
ไม่
มาก
แป๊บนึง
เชื่อแต่งมงาย
นาทีเยอะแยะ
โบลองนะโบลองแนะนำตั้งแต่เราพูดมาเราว่าตรงไหนมันสามารถ
ไง
on ได้บ้าง
มันก็ออนได้หมดแหละคุณผู้ชมเขาอยากจอยกันเขาเบื่อแล้วเรื่องเครียดๆอะไรเงี้ย
แต่หลายคนอยากให้เราเป็นมีมนะเพราะเราพูดเป็นมีมหลายอย่างนะ
ก็ใช้อยู่นี่ตอนเนี้ยทวิตเตอร์เต็มไปหมดเมื่อกี้งาน Oppo ก็พูดไปแล้วหนึ่งมีม
ยังไง
เออ
ส่งให้น้องพีพีไงก็บอกว่าเอออย่ามาเล่นกับไฟ
เออ
ไฟ
เพราะว่าไฟจะไหม้
ใจ
หรอโอ้โห
หัวใจของพีพีเออ
อย่าพูดเหมือนในตอตอไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ขนลุกเลย
เออเออ
เราสามารถคน
ถามถึงเรื่องที่เราไปออกในรายการ
เออ
The Standard หรืออะไรไม่แน่ใจที่บอกกันว่าพูดตกลงกับพี่อเล็กว่าถ้าเขาไม่ชัดเจนอ่ะเราก็จะไม่ไปต่อกับเขา
ใช่พอรู้สึกว่าการที่จริงจังละ
อันนี้ซีเรียสซีเรียสละ
เนี่ยตัดลงคลิป
การที่คนเราจะคบใครสักคนนะคะทุกคน แอบไปก็คือทุกคนรู้อยู่ดีเปิดตัวไปเถอะมันยุคสมัยใหม่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องแบบว่า หลบซ่อนอะเพราะว่าถ้าคู่เรามันดีจริงๆทุกอย่างมันจะส่งเสริมกันไปแต่ถ้าคู่มันไม่ใช่เลิกลากันไปก็ไม่เห็นจะเป็นไรเพราะคนเรามีสิทธิ์เลือกทุกคนค่ะการเลิกลากันมันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ว่าคนนั้นวิผ่านผู้ชายมาเยอะผ่านผู้หญิงมาเยอะไม่จ้าเขาต้องได้คนที่ดีที่สุดจ้า
ณวันนั้นคือมันเป็นความต้องการของเราใช่ไหมที่รู้สึกว่าถ้า อยากจะไปต่อก็ต้องเปิดตัว
ใช่ ใช่มันต้องเปิดตัวแหละมันต้องไม่เราแค่รู้สึกว่าถ้ามีทัศนคติที่ตรงกันว่าเปิดตัวแล้วโอเคก็ ไม่เห็นเป็นไรใช่มันยุคใหม่แล้วอะแม่เนาะ
อืม
เปิดไปเถอะ
แล้วพี่เรียกว่าอะไรตอนที่ตกลงกันพี่เรียกว่าไง
เพราะพี่โอเคเปิดได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะปกติเขาก็เปิด
อ่า แต่คิดว่าแบบจากวันนั้นที่เปิดตัวมาถึงวันนี้มันมีความสุขยังไงไหม happy
มันก็มีผสมกันไปละค่ะใช่มีทั้งสุขทั้งทุกข์เออร่วมมือกันไป
เออ
เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันดูแบบ วุ่นวายมันดูลำบากดูอะไรดีอะไรเงี้ยเออ
ดู ดูมาก
เราก็มีมุมทุกข์เหมือนกันเหรอเพราะว่าแบบเราแบบดูแบบเออความเฮฮาความอะไรอย่าง
ค่ะ เราคือมนุษย์นี
เอ่อ
อยู่ๆก็ทำมา
มนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรม
อืม
สิ่งที่เรากระทำกันไว้มันก็จะวกกลับมา
เอาเอานะ
อ่าปกติผิดใจกันเรื่องอะไร
ค่ะ หนูว่าเรื่องเล็กมากเป็นเรื่องที่แบบ
เออ
คนเราไม่คิดว่าจะแบบทะเลาะกันได้อะ
เช่นอย่าง
เราจะ
เช่น
เช่นเออ
ไปอเมริกา
อืม
เขาถามว่าเราอยากไปไหนเราก็บอกอยากไป museum อยากไป ธรรมชาติซึ่งเขาก็มีมาแล้วก็คือไปโซนแบบอุทยานแล้วก็พิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยเราก็โอเคมีสองที่แล้ว แล้วเขาก็แบบ ไม่หนูต้องเลือกมาเลยว่าหนูจะเอาตรงไหนอะไรยังไง
อ่า
ก็หนูไปไหนก็ได้ที่มีพี่อะไรเงี้ยหนูโอเคอะไรเงี้ย ไม่
เออ
หนูต้องบอกมาสิว่าจะไปไหน
เออ
ก็ไปไหนก็ได้ที่มีพี่อ่ะ
เออ
เออร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
ได้ได้เลย
งอแงเราเป็น
ก็เลยงองแงไป
แล้วจริงเหรอนี่เรื่องจริง
คน บอบบาง
คือเหมือนเราทะเลาะกันแค่แบบ
อ่ะแล้ว
เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะเพราะว่าด้วยความที่คนเรามันแบบว่าเอ็นดูกันรักกันมากๆมันก็จะแบบทะเลาะกันแบบเรื่องหยุมหยิมอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แต่เขาก็ตามใจเราตลอดนะน้องอยากได้อะไรพี่ก็จัดให้
ไม่จริงเหรอ
ไม่หรออ้าวตายแล้ว
เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะมีความแบบตามใจที่ไม่ตามใจอ่ะแบบเหมือนจะตามใจอ่ะได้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 แต่ไม่ตามใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็น่ารักใช่เพราะว่าถ้าพากันไปตลกทั้งคู่ก็เอ้ย
อ๋อเพราะ เออเขามีปรามปรามบ้าง
ก็แย่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเคยทะเลาะกันเรื่องอาหารไหมคะทานอะไรก็ได้
ไม่ค่อยค่ะเพราะว่าพี่เล็กเขาจะ list มาไว้อยู่แล้วว่าแบบ
ว่าวันนี้อาหารของอะไร
ใช่ค่ะเพราะว่าอาหารของเล็กเรื่องกินอเล็กจริงจังค่ะ
แสดงว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกเหรอ
ขอตังค์ด้วย
เราไม่มีสิทธิ์เลือกเหรอว่าเราอยากกินอะไร
มีหนูก็จะมีบอกว่าวันนี้อยากกินญี่ปุ่น
อ่า
ได้ไหมอะไรเงี้ยแบบ I love ญี่ปุ่น
เออ
โอเคค่ะ
โอเคเนาะแม่เนาะ
โอเคแล้วค่ะโอเคแล้วค่ะโอเคแล้วเนาะ
ไม่เหลือความลับอะไรแล้วในตัว
ความรักเรา
เสร็จแล้วค่ะ